นา
ปะนะ
ปะนะ
ทาเนนะ
ทาเนนะ
มาเม
มาเม
ภะริทิยัง
ภาลิทิยัง
อาหุ
อาตุ
นัตถีติ
นัตถีติ
วัจนังนามะ
วัจนังนามะ
มาโหสิ
มาโหสิ
ภะวาภเว
ภะวาภเว
ขอเดชะ
ขอเดชะ
ด้วยผลแห่งทาน
ด้วยผลแห่งทาน
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้
ความขัดสน
ความขัดสน
ยากจน
ยากจน
อย่าได้มี
อย่าได้มี
ขอคำว่าไม่มี
ขอคำว่าไม่มี
อย่าได้ผ่านพบ
อย่าได้พานพบ
ด้วยผลแห่งทาน
ด้วยผลแห่งทาน
ที่บำเพ็ญครั้งนี้
ที่บำเพ็ญครั้งนี้
ขอสมบัติ
ขอสมบัติ
สมบูรณ์
สมบูรณ์
บรรลุ
บรรลุ
สำเร็จ
สำเร็จ
สมความปรารถนา
สมความปรารถนา
ทุกภพทุกชาติเทอญ
ทุกภพทุกชาติเทอญ